พี่น้องเอ้ยมันคืออะไร ตีนตีนอะไรมันคืออะไรคะ ไปรุ่นไปรุ่นไปรุ่น เอาหนึ่งอัน นี่นะ ไปไปไป ฮัลโหลเดี๋ยวแป๊บนึง สวัสดีค่ะทุกคนประวัมบาเรือแฮวมากระจับมาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรเดิมแพรคืออะไรนี่คืออะไรวะนี่ เฮ้ยมาอยู่ในช่วงกลิ่นของเรากลิ่นจะกินแล้วก็กินกินแล้วก็กินวะนี่ นี่คืออะไรคะ แพรอย่ามาหลอน <laughs> จะแกะให้ดู เปิดผอบพบนางโมอุ้ยมีใบตองด้วยคืออะไร โอ้กิน อือหือ ไม่อยากจะโชว์อุ้ยขาด ไม่อยากจะโชว์เลยเนี่ย นี่ไง เป็นไงเดี๋ยวมาดูใกล้ ใกล้ดูใกล้ น่ากินไหมห่อหมกหน่อไม้ ฮาย มาแล้วจะแซ่บๆเลยวันนี้ห่อหมกหน่อไม้มีอยู่สามห่อขอน้ำปลานิดนึง ไปซื้อหน่อไม้สดมาแก้มือ สามีสุดที่รักโยทิ้งใช่ไหม เพก็เลยไปซื้อหน่อไม้มา จริงๆแล้ว ถึงเขาไม่ให้ตังค์ก็ซื้อกินอยู่แล้วแหละจ้ะแต่ว่าพอดีว่าไปส่งเขียวก็เลย เออแวะซื้อจากนิด ว่าผ่านใช่ไหมล่ะก็เลยเออวันนั้นยังกินหน่อไม้ไม่ถูกใจเลย ก็เลยอกถือโอกาสซื้อแต่ว่าซื้อมาก็เลยไม่ได้อยากแกงเนาะอยากกินห่อหมกจ้ะพี่น้อง แพก็เลยเออทำห่อหมกทำห่อหมกจ้ะ ห่อหมก โคราชเนาะใส่หมูสามชั้นจ้ะพี่น้องเอ้ยมา กินข้าวกับเพ แพ้ไม่มีใบยอ ใบยอร้านไทยเขาก็ส่งมาไม่ได้จ้ะเครื่องบินไม่บินน่ะ มากินข้าวพี่น้อง อุ้ย sorry หืม หืมแบบ เอาไม่สุด คือมันหน่อยยังไงจักบ่ายก็ไม่รู้ ห่อใส่หมูสามชั้น มีสองห่อใครอยากได้มาเด้อ หมูใส่หมูสามชั้นมันมีใบยอก็เลยใส่กระหล่ำแทนจากข้างล่างลง ใส่ใบตอง ใบตองแพทซื้อมา เป็นแพ็คแพ็คปกติแพทจะไม่ห่อฟอยล์แบบนี้ ปกติจะใส่เป็นถ้วยใช่ไหม เอาใบตองรองข้างล่างให้มันหอมแต่ว่าถ้วยหมดจ้ะลืมบวกฝากป้าซื้อมาจากคาฟู ก็เลยทำแบบนี้ก็ดีกันจ้ะหอมดี อร่อย อร่อย ฟิน บอกเลย อยู่เมืองนอกได้กินทุกอย่างค่ะ ถ้าอยากกินไปได้ก็ซื้อ มันคือเหนียวเจ้าของจ้ะ เนี่ยฝรั่งบางคนน่ะ บางคนเน้นมาบางคน อันนี้เห็นมาจากประสบการณ์โดยตรง ก็เจ้าของกินอยู่น่ะขี้เหนียวขี้เหนียว อะไรคือขี้เหนียวแพ้คือ ประหยัดน่ะประหยัดคักประหยัดเนี่ยนู่นก็ไม่กล้าซื้อนี่ก็ไม่กล้าซื้อจ้ะ แต่พี่น้องกับเมืองไทยน่ะ กินดีอยู่ดีทำของทำงานเหนื่อยเกิน ส่งให้พี่ให้น้อง คัดเขาก็ไม่ได้ เขามีนะ แต่แต่ของนะกินประหยัดประหยัดจะซื้ออะไรก็คิด คิดแล้วคิดอีกอย่างเนี่ยอะไรก็ไม่ได้ค่อยได้กิน แต่ว่าไปอยู่เมืองไทยเนี่ยเดือนหนึ่งสองเดือนหนึ่ง นั่นก็กินไม่ครบเนาะเอาตอนเองอยากกินเนาะ เองก็ไม่ได้กินเนาะเหมือนชีวิตจะลำบาก กิน อยากกินอะไรซื้อกินเลยพี่น้อง ก็ไม่ต้องซื้อมากซื้อไม่ก็ได้ซื้อพอหายอยาก อร่อย ใส่กะทิ แบบโคราชนะเขาจะใส่กะทิ ใส่แป้งค่ะ ใส่น้ำยานางนิดนึง เลย อันเนี้ยทำพอดีเลยเนาะ แต่พยายามน้ำปลาเพราะว่า ถ้าฉันจะกินเค็ม บอกว่าสงสารตับสงสารไตก็ สงสารอยู่จ้ะแต่ถ้าไม่เยอะเลยมันก็ ไม่ ไม่ถูกกินเองเนาะ แต่ว่าถ้าทำเลยทำไปกลางๆเพราะว่าเผื่อไปแบ่งหมู่แบ่งเพื่อนกินอย่างเงี้ยจ้ะ แต่ถ้ากินคนอื่นแม่ก็ไม่เยอะดอกก็กินไปงั้นแหละจ้ะ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง อยู่บ้านก็พยายาม เป็นคนติดน้ำปลาได้แหละชอบกลิ่นหอมมันชอบเยอะใส่เขา ใช่ไหมว่า แบบนึง ไปนั่งกินแบบ ได้เป็นห่อสองห่อสามห่อเลยนะกินลิ้น ถ้าอยู่เมืองไทยแพ้จะ เวลาไปบ้านคนเฒ่าเขารู้ว่าแพ้ชอบอย่างเงี้ยเขาจะห่อไว้ให้ ยี่สิบสามสิบห่ออย่างเงี้ยนะ นั่งกินเล่นหมดสี่ห้าห่อ อร่อย แต่แพ้จะชอบห่อใส่หมูสามชั้นมากกว่าห่อใส่ไก่ แต่คนบ้านเองน่ะ ชอบห่อใส่ไก่ แต่ถ้าจะห่อไห่เพนะเพชรบอกเลยว่า คนเฒ่าจะห่อไห่เพเนี่ย เพชรจะบอกเลยว่า ใส่ หมูมา แล้วก็จะให้ตังค์ไปซื้อของมาทำเนี่ยจ้ะค่าทุงค่าทำอะไร ไม่ได้ให้เขาทำเฉยๆนะ แต่เขาก็ทำเลยไงเขาก็เห็นเองชอบเขาก็ทำมาให้ เองก็ให้ตังค์เขานี่แหละจ้ะ เดี๋ยวนี้เขารู้แล้วเองกินชอบกินหมูสามชั้นเองไม่ต้องสั่ง อร่อย ข้าวใครน่ะ ต้องใส่ใบตองหลายไปนึงก็ได้แต่ใบตองอันนี้เนี่ยแพ้ซื้อมาแค่สองร้อยมีหลายจ้ะ เลยจะใช้ให้มันหมด ถ้าใครไม่มีใบตองก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ไม่ต้องเพราะอันนี้เพชรชอบให้มันมีกลิ่นใบตอง ชอบ ความชอบส่วนตัว เลยไม่ค่อยเสียดายจริงมันก็เปลืองเลยเนาะซื้อใบตองมาห่อแบบนี้ หนึ่งน้ำไอห่อหน่อไม้สดเนี่ยอร่อย เจริญอาหารทุกวันจ้ะ พี่น้องแพรบอกว่า เพราะว่าพุงนำนมแล้วถูกจ้ะจริง มันลงจักทีเนี่ย หมด เกลี้ยง ลองทำไมกะหล่ำปีแพ้ลองเอากลับมากิน เออ ก็กินอยู่จ้ะนิดๆหน่อยๆคือใบยอแหละกินหนึ่งไม่กินหนึ่งค่ะ แต่ที่ลอง เวลา หนึ่งลงไปแล้วน้ำกะหล่ำปีมันออกมาทำให้ห่อห่อหมกเองไม่แห้งจ้ะพี่น้อง เพราะว่าห่อหมกมันมีแป้งนะ แป้งข้าวเหนียวแล้วพอเวลาหนึ่ง ข้าวเหนียวมันแป้งมันก็จะก้อตัวมันจะทำให้แห้งเกินไปแต่ว่ามันจะมีน้ำจากกะหล่ำปีเนี่ยออกมามันน้ำจากใบยออะไรเงี้ย นิดนิดนิดเดียวอืม ทำให้ห่อหมกเราไม่แห้ง อร่อยจ้ะเพิ่มรสชาติ อันนี้มันก็จะออก หวานหวานนิดนึงนิดเดียวอืม แต่ถ้าเป็นใบยอมันก็จะออก ขมแปร่มแปร่มติดลิ้นอะไรเงี้ยแต่ก็อร่อยคนละแบบ อันนี้คือห่อหมกแบบไทยๆที่เขาใส่กะหล่ำปี อืม ก็ไม่ได้ เอ็ม อร่อย พอดีเลย รสชาติ หอมละมุนนะจ๊ะวันนี้ ถูกใจบักคัก ไปเลยพี่น้องหาน้ำกินก่อนเผ็ด อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้แพรวา ใครไม่ชอบไปป้ายหน้าจ้ะป้ายนี่มีแต่คนบ้า เอาไม่ใช่ป้ายนี่มีแต่คนดีเนี่ยดูจ้ะ แต่ว่าไปบ้านเนี่ยบ้าอยู่คนเดียว ไปแล้วบ๊ายบายจ้ะสวัสดีค่ะ